เฮ้ยโห ต่อละ
แกะไม่มีนะ ต่อหน้าน้องเลย
เออไป เออ แหแซก
น้ำจิ้มนะน้ำจิ้ม
มาแล้วครับไอ้หนุ่มเบอร์5ครับผมแซกย่างกี่แรงเนี่ย
น้ำจิ้มน้ำจิ้มนะ น้ำจิ้มของผมก่อน
ยำจีน ยำจีนเดี๋ยว
น้ำจิ้ม
ไอ้
นี่เจ็ดจิ้นควายสายผ้าพานะครับ
แก้ยากเยอะได้กินเนี่ย เอาใส่ปืนได้เนี่ย เบอร์หลวงเลย เออ
แจ้งไปแล้วเนาะ
อืม ครับ ล้างไว้ล้างหน่อยไหม อันนี้คืองัวหรือควาย
ควายสายผ้าพา เนี่ยควายสายผ้าพา
ควายน้อยแต่เท่าอะไร
อันนี้มาเยือน บ้านพี่นางไก่นะครับ กิน
เออกินติดหลวงกินนี่
ลงไงไปยัง
ยิ้มก็ได้
เปิดหน่อยนะครับ งอไต
มันหลายๆหรอ หลาย เครื่องปรุงมีของไง
แรกนี่ต้องใช้
คามแคน
คาแคนไข่
เออ
แคน ถ้าเน็ตแต่ต้องเป็นมาแคนเมืองนานครับ
นานแล้วเนี่ย
มาแคนนาน
มาแคนแม่ป้ามัน
ครับแต่
โคบหนึ่ง
ไปเลย ครับมาแคน
หนึ่งอ๋อหนึ่งฮอกมือ
หนึ่งฮอก หนึ่งฮอก
ไม่ทำน้อยวะเนี่ยใส่น้อยไปมันหอมไหม โอเค
หอมใส่หม้อดินเนี่ยจิ้มเนี่ยเปื่อยเร็ว
มันหอมอีก
หอมมันหอมแก หอม เนาะไข่ได้เป็นเคยเมืองเหนือก็ต้องได้กินนะครับ แต่คาครับ มีคา
นี่
หนึ่งเดียวคาสองครั้งยังไหมครับ
<laughs> แบบพอใส่ไรผสม
ต้องมีไหมนะ
นม เอาละ
อ่า
ใส่สักสามหัวจับอ่ะ
มาตรฐาน ไม่ใส่ มันต้องตำมูนี่ก่อนนะครับเพราะว่าเขาจะใส่พริกก่อนเลยเนี่ยมันจะยัง ไอ้มูนี่มันบริยงครับ ให้ดังกันดูเลย
หอมขาวเลย
หอมขาวครับตั้งแต่ขาวก็โกมก็ได้ เอาละไอ้หลังจากนี้ก็จะเป็น วัตถุดิบที่เริ่มอ่อนแล้วครับ
หอมแดงต่อ
หวานหอมแดงใส่หวาน
ชูรส
ครับนี่ไอ้แต่ ยาสมานแผลครับ
เอาละ
นี่แต่สุดท้ายท้ายสุดครับ
เนี่ยห้า
ห้า เนี่ยจะนำมาล้ำอยู่ที่ห้าครับ
เออ ไปไป ใช่หมดเลย
ใช้บ้างหรือเปล่า
แฮมคาบนี่ไปหยิบป้อน
นะครับ
เดี๋ยวเขาปอเดี๋ยวลองแรงน้ำใส่ก่อน
อะไรนะ
พัดเลย
พัดนี่นะครับ
เออยังห่อนละนี่
9 โมงนะครับ
คือนี่
โลไม่ได้รวมครับ ขึ้นหงนะครับอันนี้นะ
ไปเล่าดิ
เอา
แก้ข้าวเหรอ
ไปเล่าแก้ขาวครับ หัวใจท่าพา
นี่กี่อันอันเดียว
โอเคบ่ได้เดี๋ยวมันจะมากุ้งกินนะ ต่อไปก็จะเป็น
เอา น้ำล้างครก เออเออ
บะใส่บะล้ำครับ
แฮมใส่แฮม เอาเกลือน้ำแห้งนะ เอาละ เนี่ยแหละ นี่ครับใส่น้ำรอบเดียว ถ้าน้ำแห้งกับจีนเปยจับ ปิดฝาหนึ่งรอบครับ
ดื่มสุราร้อยนะครับ
หลังจากนี้ครับ นี่นะครับ รอเลยนะครับ เนี่ยพักมีของเนี่ย
ครับผมนี่เป็นผักใส่ครับใส่ตอนอ้อมครับ
นี่พักอย่าง
นี่ผักหอมมันกลัว เอาน้องครับไอ้นี่ขาดไปเลยนี่นะครับ
เนี่ยห้อง ต้นหอมเมื่อกี้
ต้นหอมต้นหอมอีกที
จำจิ้วเลย
ลืมนะครับเดี๋ยวต้องเล่นสักกงครับ ดี
ใบมะกรูดบ่มี
ตะไคร้นี่ปัจจัยเลยครับ เหมือนกันนี่แค่นี้ครับแล้วก็ นี่กับใบมะกรูด
อันนี้เอาใส่ตอนได้
นี่ใส่ตอนที่ว่าพดดีพดนะครับ
อ๋อ
พดแล้วปุ๊บแบบไอ้นี่ปุ๊บใส่ห้าม พักนี่แต่พดพักนี่ต้อง ตัดไว้แล้วก็ถึงจะใส่นะพักไม่เหลือง
อืม
เลียดครับ
ใส่เลียด
หรือว่าโลหิตครับ โลหิตควาย
เออมันให้ไปเยอะน้ำข้นเลย
ครับน้ำมันจะข้น
เออ ยอด กล
ถ่ายรูปไง ใส่ก่อน
โดดเลย งูเรื่องห้อง
แม่ที่บอก ใส่ทั้งหมด
แตกยังไง
นะทั้งหมดทั้งหมดเลย
ฮะ
ทั้งหมดเลยเนาะทั้งหมดเลย
หมดอะไร
แต่เราปีนั้นทั้งหมดเลยนะ
หาตายนี่เป็น
เอ๊ะ โอ้ย ไหน
เกิงหนึ่ง
เรื่องหนึ่ง
เดี๋ยว สักสองปากไงเอาตกตกตกเอาประมาณเนี้ยเอาเหลือเอาใช่เอาเหลือประมาณเนี้ยหลุมเข้ามาลีโอนี่
ครับ
เหลือเข้ามาหลุมลีโอ อ่ะ หยอกเข้ามาเลย
ดีครับ ใส่ไปเลย
ถ้าคนให้คนดื้อมากินนี่ก็ตึงดี เพราะมันคือดี
โอ้
มา
ถ้ามาใส่ดี
คนดื้อคนด้านนี่นะพอมากินกันนะ ดีดิบดีเอาละแต่งั้นหรอ ป้ามึงก้นพอ
ของกำเบีย
แต่ถ้าบอกขมนี่
ผมเนี่ยครับ
รดน้ำพอดู เอาผมแล้วให้มันใส่ หมดทันนะ
ผม ได้แต่ใส่จีป้อแต่ไหน
สู้อ่ะ ฮะ
ใส่จีคุ้มแต่ไหนเดี๋ยวผมหน่อยไปเลย ผมที่นี่มันบนล้ำมันใส่คักไปเนี่ยมัน เดี๋ยวไปเติมมันคุณเอาไปเนี่ย
เอาละเดี๋ยวไปใส่ตรงไหนอ่ะ สู้กันนี่
นี่ยัง
อ๋อ
จะดีกินแต่ว่ารอสัก5 นาทีไปเหมือน
อืม
5 นาที5 นาที ครับโคตรแล้วโคตรแล้วครับ โคตรโคตรครับ
ใส่ยังใส่ผักเลย
ใส่ผักก่อนนะครับ
นี่ผักเนี่ย
ผักหอมมันรั้วครับ
เอาเลย
ขูดนะครับ
เอาขูด ไอ้ตัวอะไร
ครับผม ขูด โอเค โอ้
ก้น ปิดตังไง
<laughs>
ก้น
ห้ามปิดฝาหม้อนะครับ พักมันอยู่เลยครับ
คือการตักใส่ถ้วย
บ้างหลวง สุดยอด
แกงอ่อมจิ้นสูตรเนาะสูตรชาววัง
ชาววัง
ครับผมจะมีเพียงแค่นี้นะครับผม
หยอกหยอกครับหยอก
ไปแล้วครับ
<laughs>